เฮ็ดหยังอะนะ
โอ้ย
ขึ้นไปหยังบาดนี่
โอ้ยเนาะยากท่าลีเบาเวียดเอ้ย
เฮ็ดหยังอะนะ
โอ้ยโทรหาพ่อแล้วก่อน เอาพ่อแล้วไปใส่
ปาโทเฮ็ดปานนั่นพุ่นบ่บาดนี่
อยู่ใช่
นี่แหละกำลังจูงงัวขึ้น
โอ้กำลังจูงงัวมา โดยโดยเด้อลูกมาฮอดแล้ว
โดยโดย
อ่ามีหยังตีกันนวลเขาบาดนี่
โอ้ยเอา หักโบ๊ะบาดนี่
เฮ็ดหยังอะนะ
โอ้ย
ขึ้นไปหยังบาดนี่
โอ้ยเนาะยากท่าลีเบาเวียดเอ้ย
เฮ็ดหยังอะนะ
โอ้ยโทรหาพ่อแล้วก่อน เอาพ่อแล้วไปใส่
ปาโทเฮ็ดปานนั่นพุ่นบ่บาดนี่
อ๋อโทษเนาะ สัญญาณมันบ่จากมีเขามาหาทางน้องสุดใจเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเอาเอาเฮ็ดเจ้าเฮ็ดบาดนี่
โอ้
เฮ็ดเจ้าเฮ็ด
เอิ้นหากับบบ่บ่ได้ยินเนาะจักเราไปทางใด
โดย
อ่าโธ่
อ่าโท โอ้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 
โอ้ย ไหนติดอยู่บ่
หาโทรหาแล้วพ่อ
เด้ติดแล้วติดแล้วพ่อเวียด
โอ้ได้แล้ว
ติดแล้ว
โอ้
โอ้เดี๋ยวใครแน่บาทนี่
โดยโดย
เอาพี่น้องเอ้ยถ้า แล้วหับก่อนลงไปนี่นี่สัญญาณขาดหายแล้ว
ใช่นะ
ฮัลโหลพ่อ
โดย
อยู่ใช่
นี่แหละกำลังจูงงัวขึ้น
โอ้กำลังจูงงัวมา โดยโดยเด้อลูกมาฮอดแล้ว
โดยโดย่
อา ใช่แหละทางนี้กำลังจูงงัว
ใช่แนมซ้ายแนมขวาเบิ่งดู
เนาะ ไอ้ไอ้ช่างเพิ่นอยู่อยู่บ่
เพิ่นขึ้นบ้านว่างใดนี่
โอ้โดยโดยเพิ่นขึ้นบ้านว่าซั่น โดยโดยเอาจุมลูกเข้ามาหาเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
โดยโดยโอเค ไอ้น้องพี่น้องเนาะ
ว้ายคักปานยังลงทุนลงทุนคือต้นไม้บาทนี่
โอ้ยโอ้ย ปอด
โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ย
เนาะ โอ้โถหมุดแดงกับพ่อหมุดแดง
โอ้ย
แต่ใครนี่แหละมันบ่ครบ
บุครบแล้วมันหัวคนอ่ามีความจำเป็นเด้
เนาะความจะเป็นไอ้ความร่วมมืออยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาเนาะจังใดทางบอต้าเองกะ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำ มื้อนี้เนาะก็เข้ามาหาทางน้องสุดใจเพิ่นเข้ามาเมื่อก่อนก็ อ่าน้องเพิ่นเมื่อยแห้งเนาะบ่เวียดเนาะ
โดย
เอาไว้เฒ่าพ่อก็จังไดเฮ็ดทุ่มเฮ็ดเถียงคือบ่โทรหาเลยพาน้องเราไปหาหมอบ่ว่าซั่น
อ่า โดย
แต่ว่าเขามามื้อนี้นั่น แล้วแล้วพี่น้องเนาะ
เฮ็ดเอะอยู่ว่าซั่น
พูดโตอันนี่นะด้านลุ่มมันนี่
อ่า โดย
ยังแต่หัวบันไดบาดนี้กับอัดอะไรเป็นอัดเปิ้เขาหัน
โดย ยังอีกอ่า หนึ่งบันได สองอัดสามใช้บาน
อ่าสามแต่บานแต่บานยังก็ซื้อมาแล้วเนาะ
เรียบร้อย
ก่อนสั่งซื้อมาครบพี่น้องเอ้ย
อ่าโอ้โหแล้วก็ค่อยลืมอะไรอย่างหนึ่ง
นั่นไง
ทาสี
เออกระทาสีเนาะ
<laughs>
แม่แป้นนี่บาวต้าชิมให้เราต้องตัวนี้นะพอมันเหลือลายนะ
โดย แม่นแม่น
ถึงสิตัดกับมันต่อได้อยู่เด้
อันอันนี้นะคือคันว่าเอ้าคันว่าสิเฮือนพื้นเฮือนไผก็ไว้ให้เราใส่เฮือนไผเราเพราะว่าเรายังมีแบบแผนอีกอยู่บ่จักละ
อ่า บ่บ่ให้ตัดกับลิกติกตอนนะ ยังหนึ่งนี่สองนี่ สาม สี่ ห้า หกผู้ดีตัดเห็ดอันสามแผ่นก็ได้สิบสองแผ่นพุ่นพี่น้องเพราะว่าไม้นี่
หก โดย
นี่นะนี่ตัดเครื่องนี่เห็ดเอื้อนไผ่ก็บริกว้างเลยเนาะเวียด
พอดีงามพอดีงามแบบนี้
ผู้ดี
แต่ว่าเฮาเฮ็ดกว้างหลายมันเฮ็ดแบบตะละแบบนึงหั่นเด้
บัด เอ่อบัดนั่นมันก็ยังเหลืออยู่นะ
แม่น
มันยังเหลือหลายนึง
ชุมนั้นน่ะไว้อัดไว้หยังได้อยู่
บัดนี้ไม่เช่นไม่เช่นยังเหลือจักเช่นนี่ ไม่เช่นนี่ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ดโอ้โห
เจ็ดเซน เหลือเจ็ดเซน
แต่พอรถ
มีแต่ไม้ยาวๆเนื้อๆเลย
แต่พอรถเท่าเขาจุดเซ่ไป
เนาะ
เหลือลายเติบฉัน
แสดงว่าอะไรไม่ผิดให้เฮาบ่
อ่า เนาะ ฮะ
อะไรไม่ผิดบ่
เออยังอะไรเหลือเนาะหรือว่าเรายังเห็นบ่แล้วบ่แต่ว่ามันเบิดเลยเด้บัดนี้
บ่เบิดเบิดแล้วยันเรามีแผนว่าเฮ็ดอ่าอันนี้ให้เลยนะเบิ่งนี่
เบิดน่าใช่เลยเด้ เห็ดชานบ่
แม่นแม่นเพราะว่าน้องสุดใจได้ยินน้องสุดใจแล้วว่าเฮ็ดชานและเฮือนไผ
พอเราจงเนาะ อืมอืมอืมในนั่นก็ได้ เพราะว่านี่ไม่เก่าไม่อย่างมันก็ยัง
แม่น
ใช้ได้เบิด
แต่ว่าแรกก็ชุ่มใดไม้มันเป็นเนื้อๆเนี่ยก็เฮ็ดซานหั้นนะแต่มันอ่าอยากบางก็เฮ็ดเฮือนไผ
เออนี่นะอันนี้ก็เนาะ เมื่ออื่นว่าสิชวนน้องแววตาเพิ่น
เนาะ
ซื้อไม้หัวบันได
โดย
แล้วก็กับ สี
สี
อ่า
แล้วก็เพิ่มข่าวดีอีกอย่างหนึ่ง
แม่นแล้วก็กับ
ครับ
อ่าตู้นั่นบ่ตู้ใช้น้ำแข็งบ่
โดยนั่นแหละอย่าว่าให้น้องสุดใจเรารุ่นอยู่ตอนนี้
อ่าเนาะ โดยโดยรุ่นเบิ้งพี่น้องเอ้ย ว่าแบบใดนะเพราะว่าคือทางบอต้าเนาะกับบ่เวียดนะมื้อนี้นะมาสองคนน้องแววตาบ่ได้มานำเนื่องจากว่าบ่สบายพี่น้องเอ้ยเป็นไข้เนาะก็เลยเข้ามาอัปเดตทาง
โดย
เอฟ ซี เบิ้งและก็ทางอ่าทพเพิ่นเบิ้งก่อนหั้นนะเพราะว่าหลังจากที่ว่า มอบหมายให้กันเฮ็ดแล้วก็ อ่าทางเขาอ้ายเพิ่นก็มิดสมินกินสะม้อยทางทพก็มิดสมินกินสะม้อย บ่ได้ว่า
มิดอิ่มซิม
อ่าบ่ได้ว่าฮัลโหลลูกเอ้ยมื้อนี้สร้างเฮ็ดเด้อนู่นนี่นั่นก็สะม้อยอยู่ ก็เลยไปเข้าไปเบิ่งก่อนจักว่าทพแล้วพาน้องชุดใจพงหมอไปซั่น
โดย
กับอีกอย่างเนี่ยห่วยผู้แล้วขึ้นไปเที่ยงผู้แล้วสัญญาณจังอยากมีแน่
โดย
ขึ้นปลายไม้คือบ่ต้าพุ่นนะ
และบัดหน้ายันปลายกกม่วงอยู่ค่ะเป็นจังได๋ยังมุ้ยหมากชุกบ่
เนาะ ข่อยสั่นอยู่บ่มี
บ่มีครับเอ้ย
ออดๆแอดๆอยู่พี่น้องเอ้ยจับลงคลิปเฮงแล้วเลยตายโลเลย
แล้วเลย ข่อยลงตั้งแต่บ้านนะน้องนั้นมาจนฮอดบ้านนี่ยังบ่ได้อยู่
ยังได้อยู่
อ่า
เรียกก็ทอพ่อแล้วว่าแล้วจูงงัวมาทางใดคือบ่เห็น
จักแล้วจังว่า
เนาะ บ่บ่โทรตัวเลยอีก
เมื่อแล้วเด้อว่าซั่นบ่
ว้ายมันน้องใจไปใช้บ่เห็นซั่น
เออ
เนาะตัว
ช่วงเบิ่งเบิดแล้วว่าซั่น
ตัวคนเฒ่าบ่ได้บาปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
บาป เออ
บ่ว่าทางอ้ายช่างเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นมาแต่ละเทื่อก็อ่าคือ เอฟ ซี เห็นนั่นแหละเพราะว่าทางอ้ายเราก็ อายเวียกเฮ็ดนะ แต่เราก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะนี่เนาะสำเร็จแล้ว อ่าถือว่าคักอยู่เนาะว่าเวียนเนาะ
เบิดซำนี้
บุ้ยมันยัง <laughs> โอ้กินเรียกกระปูนะ
เบิดซำนี้ข่อยว่า
คักทาสีทาหยังโอ้ยคัก
ถ้าสีเข้าไปซ้ำอยู่อัน จึงได้ซ้ำอยู่ดอกจำปา
แล้วก็ ปูนปูนนี่ต้องสอบสอบหนึ่งพ่อปูนนี่
คันว่าบ่อยากเอาปูนก็เอาไม่เป็นเด้ว่าถ้าบ่ปลดเกิดมานะ
ก็ หืม
เฮ็ดเป็นห้าน เฮ็ดเป็นห้านคือกระตัง
บ่แต่ แต่ว่าพอเพิ่นบอกปูนนะนะ
อ่า
เพราะว่าญาติญาติมันถือผลถืออย่างเงี้ยมันดอก
เอาแม่นแม่นแม่นเนาะ
อ่า แต่ว่าไม้อันนี้นี่สิถามต่อพ่อก่อนเนาะว่าเพิ่นหาซอยได้บ่แต่เพิ่นซอยบ่ได้ก็อาจจะได้ซื้อไม้ อ่านำเขาเจ้ามาให้แต่มันบ่มีตัวสั้นนะมันมีแต่ตัวยาวสินะเราก็ต้องได้มาตัดเอาแต่ว่าราคามันก็อาจจะแพงขึ้นแน่
มันยาวเขาก็ซื้อราคาแพง เนาะ ถ้าถามว่าหาไม่ดูไม่เด้งบ่นี่บ่มีแหละนอกจากหาคนซอยให้
แม่นแต่ว่าแต่คือถ้าพอเราซอยได้เราสิซอยไม่หั่งบ่หรือว่าไม่ดูไม่แดงเลยได้พี่น้องเนาะ
เนาะเอาตัวยืมรถ
ไม้ที่ว่ามันแข็งเลยสินะแต่ว่าขันมันนี่ ก็ให้เราซอยให้แล้วขันมันนี่ห้าขัน
โอ้ยังเหลือแต่แม่มันบ่
เหลือแต่แม่มัน
เออแม่บันได
ขันกับขันไม่แดงไม่บอต้าตัดมาเมื่อนั้นแหละเนาะตัดเองเลยพี่น้องเลย
โดย
อ่าให้พ่อเพิ่นไล่งัวมาก่อนดังสิ ถามข่าวข่าวแล้วก่อนเนาะ
โดย
ได้คือเห็นผ่าตีนยุกๆน้องชุดใจ
ม่วนใกล้ขึ้นเที่ยงบ่โอ้
เอ อเนาะโอ้ยเห็นไหมแต่ขอบใจมาเวียดละลาย
โดยโดยโดย
โว้ยก็เดียวว่าจะลบอีกแล้วนะ กำลังว่าโทรบอกเราพ่อพอดีน้องชุดใจบ่เห็นว่าฉันลักไปแล้ว <laughs> ไอ้เนาะเออวันนี้คือเห็นยิ้มๆแน่มื้อนี้โดยสบายดีน้อง
โดยเจ้าสบายดี
อ่าโถเนาะ ไม่ก่อน ไอ้ บ้านเพิ่นกะยังบ่ได้ใช้เนาะแต่ว่านี่ตั้งแล้ววงกบนี่ตั้งเสร็จแล้วพี่น้อง พอดีแล้วไม่เสร็จไม่หยังมันเหลือกะ ให้เพิ่นตัดตีแนบนาบใส่บอนตอกผาตอกหยังนี่ หรือว่าเกาะซุ่มเกาะซานออกไป โอ้ยคักอยู่บ่บัดนี้เนาะ
โดย
ว้ายเนาะคักปานหยัง ฝนเอ้ยลงมาโลดบาดนี่ เทลงมาโลดบาดนี่คอยบ่ย่านแล้วบาดนี้น้องสุดใจเพิ่นนะ เอ้คักคักคักเอาขอบใจทาง พ่อเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยนี่เด้อเนาะถือว่า อ่าสำเร็จเสร็จสิ้นไป อ่าอีกขั้นตอนพี่น้องเอ้ย ยังแต่ทาสีแล้วบาดนี้เนาะ ทาสีแล้วก็เฮ็ดหัวบันไดพี่น้องเนาะ อ่า มักอยู่บ่น้องชุดใจนะนี่
โดย มัก
มักเนาะ
มัก
อ่าบอกว่าเป็นหยังเขาจะเฮ็ดเป็นขั้นที่ มันงามเลยพี่น้องเนาะแนมเบิ่งปื๊ด คักกะลีเพราะว่า นะเนาะโอ้ยคักคักคัก แต่ว่าทางนี้เรายังบ่ทันอัดพี่น้องเลยอ่าเพราะว่าถ้าพออ่าทาง พอหักเพิ่นเนาะเพิ่นก็ให้อัด เพราะว่ามันแนมเบิ่งมันจังบ่จงโป่งอะนะ อ่าจังบ่จงโป่งจังปางแน่ จังไดอาการมื้อนี้ดีขึ้นหลายอยู่บ่
ก็ ดีขึ้นอยู่
ดีขึ้นอยู่
ดีขึ้นกว่ามื้อนั้น <laughs> มื้อก่อน
เพราะว่าสองมื้อสามมื้อที่น้องเพิ่นเมื่อยน่ะแดดแห้งอีหลีเนาะ แบบ
แม่น แดด
บนนอนจนออกอายพี่น้องเลย
เพลียแดด
โอ้ยว่าแต่ว่ามื้อนี้ก็อากาศมันก็ร้อนอยู่แต่ว่าตอนแรกมามันก็จะเย็นๆลงแล้วเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าน้องก็บ่ได้เมื่อยแฮงปานใดแม่นบ่มื้อนี้
โดย ก็แบบ
จุด
รู้สึกเมื่อยอยู่นะ แต่ว่ามันก็สิบ่ส่ำคือมื้อนั้น
อืมมื้อนั้นจนบ่กล้าแบบ อ่าจังได๋ถามไถ่ทั้งน้องเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ยันน้องเพิ่นเมื่อย อ่าอย่างน้อยสิว่าโอ้ยน้องๆเพิ่นเมื่อยอยู่ก็สิไปชวนนั่งเว้านั่งลมสินะ อ่ากะบาปน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยว่ามามื้อนี้ก็ไข้แน่เนาะกวดเบิ่งว่าหวานก็ลงอยู่บ่
โดย ขึ้นสามร้อยสี่สิบสี่
อืมสามร้อยสี่สิบสี่มื้อนี้นะ
โดย
มื้อเมื่อยแห้งนะขึ้นเท่าใด
มื้อเมื่อยแรงบ่ได้กวดซ้ำ
บ่ได้กวดซ้ำมื้อนะ
โดย
ยาซักยาหยังก็ซักประจำเนาะ
โดย ซักประจำ
อ่า เอ้าพุ่นถ้าพ่อมาแล้วกำลังว่าสิโทร นั่นหยอกถ้าพ่อเพิ่นก็น้องสุใจบ่เห็นว่ะ เพิ่นมาแต่หาแบ้หาลัวหางัวเพิ่นคือเก่า แต่น้ำก้อนน้ำแข็งได้เปื่อยเบิดแล้วบ่
มื้อนี้บ่
โดย
มื้อนี้ยัง
อ่าเอาเอาโอเคจันทารุ่นเบิ่ง ได้ยินน้องแววตาเพิ่นเว้าไปแว่วมาอยู่ได้ว่าเพิ่นสิซื้อ ตัวใหญ่ๆว่าซั่นบัดนี้เนาะเจ็บน้ำก้อนได้ดนๆ คือบ่าวต้าเว้าแหละเนาะถ้าหน่วยใหญ่นี่ถามแล้วประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถ้าหน่วยน้อยลงมาก็ ก็อาจจะบ่แพงส่ำนั้นเนาะอ่าถ้าเบิ่งว่าทาง น้องแววตาเพิ่นสิเอา ส่ำใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่ารวมๆแล้วก็ไข้แน่อาการของน้องเพิ่นก็เนาะ
โดย
อ่า มี อ่า มีอ่าเพิ่นแนะนำเนาะผู้ที่ว่าเพิ่นเคยมาหาเจ้าตอนนั้นแหละเพิ่นก็เป็นคนไทยเพิ่นมาสร้างครอบสร้างครัวอยู่ฝั่งลาวแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้แต่งงานดอกก็คือ อ่าจังใดชื่อเมียเพิ่นนั่นสาวนี้หั่นเด้ผู้ที่เราเคยมาหากับบ่าวลาวพาเพิ่น เราแนะนำให้น้องนะต้มใบมะฮุ่งกินเราว่า อ่าต้มกินนี่เห็นผลได้เราว่านะ แต่บ่เอาใบล่างสุดหรือว่าใบยอดสุดให้เอาใบกลางๆมัน
โดย
กินมื้อละจอก เราว่ารับรอง ดีขึ้นเราว่านะนี่คือคำแนะนำของเพิ่น ลองเบิ่งมันก็บ่ได้เสียหายหยังหลายเนาะน้องเนาะ
โดย
เออ <laughs> เอาจะว่าเมื่อยก็พักผ่อนซะน้องเอ้ยเดี๋ยวลงไปอ้อกับเฒ่าพ่อเพิ่นก่อนจักเล็กจักน้อยแล้วก็คือสิได้กลับคือกันแต่ว่ารวมๆแล้วมักอยู่บ่นั่นนี่มักอยู่บ่
โดย โดย มัก
มักอยู่เนาะแล้วก็มีแบบแผนสิเฮ็ดทานพร้อมบ่หรือแบบใด
โดย โดยแม่น
อื มอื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 มเอาเอาจันคอยขยับเขยื้อนเฮ็ดไปบ่ต้าก็สิคอยอัปเดตให้เบิ่งแนวนี้แล้วซั่นเนาะโดยโดยเอาสบายดีจ้ะน้อง
โดย โดย จ้าสบายดี
โด ยโดยโดยมาไม่บ่าวก่อนที่ลงไว้น่ะบ่อยากชวนน้องเพิ่นเว้าโดนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าน้องเพิ่นว่าเมื่อยแน่หั้นนะอ่าทีแรกมาหาเฒ่าพ่อเพิ่นก่อนคืออยู่ซื่อๆบ่เป็นแท้ไปเลี้ยงแต่งัวเบิ่งอ่าเนาะบ่จมเมื่อยอยู่โอ้ย
ไปบ้างแดดนอน
ไปวางเด็ดอ่อนนี่สบายดีพ่อโอ้โธ่เนาะบ่อยู่จากมือนะเนาะโอ้
สบายดี ไปบ้างแดด มัน
ยขายมัดใส่ถุงรถเป็นหยังพอ
งัว เอางัวกินน้ำ งัวเขา
งัวไผงัวเขา
งัวลูกไผ่
เอ้าแม่นอีหลีจ้ะบ่พอ
เขาเอามาให้เลี้ยงครับตะกี้เขาให้พี่น้องเขาเลี้ยง
เออ
บัดนี้พี่น้องเขาไปกรุงเทพเขาเอามาให้บัด
เอ้าบ่ได้แม่นงัวเจ้าบ่นี่นะ
งัวคอยกับชุมปล่อยพ้นงัวคอย้
โอ แต่ว่าเพิ่นเอามาให้เลี้ยงพร้อมอืมเลี้ยงรับจ้าง
งัวเขา เพิ่นเอามาให้เบิ่ง
เลี้ยงรับจ้างบ่หรือว่าเลี้ยงเบิ่งซื่อนี่
จักละสิรับจ้างหรือว่านั้นใดละเขาก็บ่ทันได้ว่าว่าว่าลูกชายว่าเอามาเลี้ยงเด้องัวเด้อว่ะ
<laughs> เออ อาๆๆๆ
เขาก็จูงลงมาให้ชุมนั้นแน่
เออ
แต่งัวลูกไผ่พูดงัวลูกไผ่ละจูงมาไว้นี้
อาๆๆ อืมสรุปแล้วก็เห็นว่าหยาบๆซี่ก็บ่แม่นของเฒ่าพ่อแล้วเบิดได้ซั่นเนาะ
มาเลี้ยง แม่น
แบ้นี่ของเจ้าเบิดคู่โตอยู่ติ
แม่นอยู่
เออแบ้นี่แม่นอยู่แต่ว่าให้หน้าตาตมนี่ได้แหกปันกันแล้วบ่หรือว่ายังบ่
แบบ มันก็บ่ได้มีผู้แหกละบ่ได้แหกได้ใส่อะ
โอ้เพราะว่ามันมีแต่น้องสุดใจกับปู่อั่นไปหาเงินน่ะเนาะ
อืม
อืมใครแน่แต่พอเพิ่นลูกบ่หลายพี่น้อง
ไปหาเงินกับผู้หนึ่งหั่นนะ
อาๆ
ก็มีอยู่ผู้หนึ่งลูกก็ลูกเมียแหละมันมาอยู่ในนี่แต่นั่นไปทำงานแล้วเช้ากว่าปีแล้วยังบ่ทันได้เห็นเพียง
อืม ไผก็
ลูกสาวแล้วลูกผู้มากับแม่มันแหละ
เออเอ้าเพิ่นเคยมาเยี่ยมบ่
ก็มาอยู่ผมหันมาเฮ็ดบัตรมาเฮ็ดบัตรแล้วก็แล้ว
โอ้หมายถึงว่าบ่เห็นหยังน่ะคือเพิ่นบ่ได้ส่งเงิน
บ่ได้
โอ้
บ่ได้อันเฮ็ดหยังบ่ได้ชื่อ
ยันว่าแบบหายโตเลยสินะ
บ่ได้ชื่อนั่นชื่อนี่มามันก็อยู่ในหั้นแหล้วอยู่เอาผัวขับรถขับรถรถพ่วง
เออ อื มๆๆๆๆ
ไปแต่น้ำรถพ่วงนั่นแหละ
เออ อ่าๆถือว่าก็เพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นเนาะก็เลยแบบ
เออก็ยากเขา
อ่าบ่ได้ส่งบ่ได้ยื่นปานใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าแต่ว่าสรุปแล้วนี่เจ้านี่มีลูกชายผู้หนึ่งลูกสาวสองบ่
ลูกสาวผู้เดียวนั่นแหละลูกสาว
ลูกสาวนี่ผู้เดียว
ช่องทั้งลูกสาวลูกเมีย
เอ้าเป็นจังไดคือว่าลูกเมีย
เอาคอย เอาไม่ห้าง
อันนี้ได้โอ้
เมียนี่นะไม่ห้าง
บ่ต้าหางฮู้ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ได้คอยสร้างถามแต่พอแล้วโอ้คือเจ้านี่เอาสาวลูกติดว่าง่ายๆเนาะตอนนั้นเนาะ
เออ เอออืม
อืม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 
แล้วก็ เอาสองสามคนแล้วป้าเลยเลยมาเอาคนนี้นะ
เจ้าอันใด
อืม
เอ้ยเฉพาะเราจังบ่คิดอยากได้เมียอีกซั่น
ผู้เดียวนะ
อ่าเจ้าเอาบ่อ่า เจ้าจักเมียถามตรงๆสามอืมแต่
สาม
ได้ลูกนำกันบ่กูคนบ่
ได้ผู้หนึ่งหันได้แล้ว ตายว่างใดนี้ผู้หนึ่งหันยังลูก
อืมแต่ว่ามีลูกกูคนเนาะ
ไปทำงานในสวนยาง
อ่าบัดสิมาหยุดมาหยุดพา
มาเยอะ
แม่น้องชุดใจนี่
มาหยุดผู้นี้
อ่าแล้วก็อยู่เลยบัดนี้
ดูเลย
เฒ่าแล
ยาอะไร
้วเนาะ
เลย
อ่ายังคิดอยากได้อยู่จัก
เท่าละ
หึ
ยาแล้ว
อย่าแล้ว
นั่นแหละ
<laughs> ยันว่าสิดอกเนาะอ่าเอาบ่หยอกพ่อเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย
บ่มีเหือมีแห้งละ
ตัวนี้นี่ก็ แล้วแต่เนาะแล้วแต่ นิ่งแน่นไผมันเนาะถ้ามาฮอดมาถึงแล้วก็
อืม
เฒ่าก็ได้เอาได้พี่น้องเนาะแต่ว่า
จังว่า
อืมมันก็ขึ้นกับเฮาแสวงหาพร้อม
อืม
ว่าเออเฮามักแนวใด แต่ว่า ลูกลองถามชาวบ้านแล้ว เพิ่นว่าเฒ่าพ่อน่ะเป็นคนแบบว่ามักอยู่เงียบๆอืมบ่ค่อยซอกแซก
ถามทบ้านได้
นี่แล้วนี่ถามมาผู้ชาวทางบ้านนี่
ถาม อืม
อ่าเว้าแซวน้องกันว่าแม่น้องใหม่เด้แม่น้องใหม่น้องแต่นั่น
อืม
พูดว่าไปเป็นนั่นแม่ของน้องสุดใจพูดว่าอยู่ป่าพูดมันจังสบายว่ะแล้วว่าโอ้ยเนาะเราบ่สนใจค่อยดอกว่าซั่น เราเป็นคนแบบว่าบ่ค่อยซี้ซั้วกับผู้ใดว่าซั่นเป็นคนมักอยู่ป่าอยู่ดงเงียบๆคนเดียวเล่าว่าซั่น
แม่ไม่เขามันไป
นี่นะ นี่เฮือนอันทางออกรถนี่
เอ อ
ลูกเราก็เป็นแม่ห้างคือกัน เราซื้อไหมแล้วก็ซื้อแตง แต่ว่าแม่น่ะจักซื้อไปสั่ง เว้าหยอกเราอยู่
แม่อีหลาย
อืม
โอ้ยเขามันเด็กน้อยเด็กแม่เขาอีไม่
เออแม่นแม่นรุ่นน้อยอยู่รุ่นอ่าสามสี่สิบนี่แล้ว
เขาเด็กน้อย แต่รุ่น
เอามีแต่จังใดก็สู้ๆพอเอ้ย อ่านี่แล้วเนาะเป็นโฮมโพโฮมชัยให้ลูกให้เต้าไปสิแหละ
เออมัน ยังน้อยอยู่ได้ถึงมัน
อ่า
มันเพื่อ
น้องชุดใจก็สิดีสิเช้าสิหันสิแห้งอยู่ดอก
โดย
แล้วก็ลูกชายเห็นไหมยามหน้าเพิ่นก็ขึ้นมาอยู่ติ
โอ้ยมันบ่เฮ็ดแล้วปี
ฮะ
มันบ่ได้ขึ้นมาแล้วปี
เอ้าบ่เฮ็ดก็ได้ซื้อข้าวกินแล้ว
เออซื้อก็
เดี๋ยวนี้ก็ได้ซื้ออยู่บ่เดี๋ยวนี้
ซื้อกินนะบ่ได้ซื้อดอกเลยนี่
อ่า มันมันก็เคยมีอยู่บ่พอแบบช่วงข้าวเบิดสำหรับครอบครัวเจ้านี่
มาปีหน้า ก็เบิดมันก็ พอได้กินเบิดก็ดีมันเพราะว่า
เอา
ของคันเข้าไปคันเข้าเบิดเขาก็พากนำให้
อืมอืมอืม
เดือนละเดือนละ
อ่าก็บ่แม่นเว้าเนาะพี่น้องเนาะ
พันสองพันเดือนละพันสองพันมันหัก
คนเฮา มีอย่างเสียอย่าง
มันหัก
คือพอแล้วนี่
มันหักแต่ว่ามัน <laughs> บ่มีเงินใช้เท่านั้นแหละ
โดโดคือพอแล้วนี่ หนึ่ง
จัดจัดจัดนะ
เรื่องให้หน้าตาก้าเรื่องดินเรื่องดอนมีแท้เนาะอ่าชัดสาว่าชิงมีแท้แต่ว่า
เออกับพอมีนี่มีชุมนี้เด้
บ่มีเงินใช้ปานใดคือเราว่าแล้วบ่มีโอกาสได้หา
แต่ว่า บ่ได้หา
เนื่องจากว่า ลูกสาวเนาะคือน้องสุดใจนี่ เป็นไสพี่น้องเอ้ยถ้าว่าสิให้เราขายให้ขายหน้าก็บ่เป็นขายเราอ่ะอ่า
เออ
นี่แหละเพิ่นว่าได้อย่างเสียอย่างมันก็บ่ perfect ไปทุกอย่างดอก
ขายก็ เบิดไปซื่อๆ
อืม
บ่ได้ยังหยังบาทนี่ชุมนั้นเขาบ่เขาบ่สิบ่ให้ขายลูกชาย
อืมอืม แต่แต่เจ้ากับ อืม แต่ลูกชายนี่ลูกแม่เดียวกับน้องสุดใจนี่ติ
นั่น ลูกแม่เดียวนะ
อ่า เพิ่นจักปีเพิ่นพุ่นน่ะ
ลูกพ่อเดียวแม่เดียว
อ๋อลูกพ่อเดียวแม่เดียว
มีแต่แม่เดียวเบิดชุมนั้นก็แม่เดียวกับชุมนี้ก็ได้
เอา
ผู้นั้นคือผู้อยู่ประคอง
อ่าอ่าอ่า
ทอดแต่ละคนพ่อผู้ผู้ใหญ่นะ
อืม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 เพิ่นเอาลูกติดเนาะเอาสาวลูกติดผ่านมาเมียสามคนแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ก็ บ่เป็นมึงบ่เป็นกูนี่บ่หรือว่าแบบว่า เสียปะกัน
ชุมนั้นวะ
โดย
ชุมนั้นน่ะยังอยู่ดอกชุมนั้น
โอ้ยังเบิดอยู่แต่ว่าย้อนแบบบอกแป๊กกันแล้วก็เลิกลา
อืมเลิกลากัน
อืม
อยู่ตรงนี้มันก็ยัง
ยัง ปัจจุบันนี่นะ
อืม อืม
เออ แต่ว่า ชวนแม่น้องสุดใจนี่เพิ่นเสียแม่นบ่
ครับ เพิ่นเสีย
โอ้เพิ่นเสียพี่น้องเอ้ย
ฉะนั้นเขาก็
อ้ายเนาะ
ลูกหลานเขาก็เว้าอยู่ว่ามาอยู่พี่เป็นหยังโอ้ยจะไปอยู่ได้บ่ว่า
อืม อ่า ก็บ่คือครอบครัวเฮาปานใดนั่นเนาะ อืมอืมอืม
แล้วของลูกก็สู้อยู่เจ้าสิไปปะไปอยู่พุ่น้
โอ บ่ได้เนาะ
แต่มันปะกันแล้วมันสิไปอยู่กันนั้นได้นะ
แม่นแม่นแม่น
บ่อยู่นำกันนะ
<laughs> บ่คือแล้วเนาะพ่อเนาะ กับน้องสุดใจเรานี่แหละนี่ก็อุ้ยเราก็
อืม หมู่สจักคันคือข้อยนี่เชิญคันได้ไปแล้วล่ะยันแล้วไปใกล้อีกนะ
อ่า อืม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  เอาเอาเอาคือว่าแหละน้องเพิ่นก็อยู่นำพ่อแหละอาศัยพ่อแหละเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ได้
จักหมู่ เอออาศัยพ่อนั่นแล้วบ่มีพ่อแล้วพาสิเบิ่ง
อ่าอาศัยเจ้านี่แล้ว อ่าผู้อื่นบ่ซ้ำพ่อบ่ซ้ำแม่ได้พี่น้องเนาะ
เขาก็มีเบิ่ง
อ่าเอามีแต่นั่นแหละมีแต่ว่าไม้นี่ก็ มันเหลือก็ต่อเติมเฮ็ดซานเฮ็ดหยังไปซั่นแหละเนาะพ่อเนาะอ่า
โดย
บ่ได้ว่าดอกมันขาดมันเหลือตัวใดแล้วก็อยากจับเฮ็ดตัวใดก็เฮ็ดไปแต่ว่าทางอ้ายช่างเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ด อันใดจะเพิ่มให้ มื้อใดจะเพิ่นสิม้างใส่ผา
พาจังว่าเพิ่นเฮ็ดประตูแล้วบ่นะว่า
เอาเฮ็ดประตูแล้วก่อนแต่ว่า
เพิ่นยังตั้งประตูไว้
บางที่มื้ออื่นอาจจะได้เอาหัวบันไดเข้ามาให้นะพูดไม่หัวบันไดเข้ามาให้ยันว่าข้างอายเพิ่นอยากเฮ็ดเป็นสีเป็นหยังสีนะฮะบอกเพิ่นในเด้อเพราะว่าเพิ่นบ่ได้นี่
โดย โดยโดย
แต่ว่ามีหยังก็โทรหาในเด้อพอเด้ออ๋อนี่รถตกใจเด้อเฮ้ยพอเพิ่นอยากเวียกหยังพาน้องเพิ่นไปห้องหมอบ่หรือว่าจังใดสินะ
โดย
มั่วอยู่ปุ๊บินขึ้นไปไหมผู้กินนี่เนาะ
อืม ไป
แม่งแม่
ก็ยาแล้วเดี๋ยวยาไปโรงหมอก็เซาแล้วกันบ่ปีหน้าบ่
อืมเอ้ยก็ยาแล้วติ อืมเช้าเลยเนาะอ่ะ
ปีหน้าพุ่นแหละ
ลูกก็ให้ไปซื้อน้ำก้อนซื้อแน่เย็นๆกินเมื่อย
โดยโดย
<sighs> เนาะลูกกลับเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยอยู่ดีมีแรงสาธุอยู่ดีมีแรง
โดยโดยโดยอ่ะสบายดีพอ โดยมาขอแต่หมากอีร่อนต้อนแต้นนี่แหละ ไม่คู่ใจพี่น้องเลย เอาไปกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเลยก็เอาไว้พบได้พ่อกับบ่าวตาในคลิปต่อไป หากว่าเว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมช่วย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางบ่าวต้าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะพอมีรายได้ อ่ายิบยืดแบ่งปันอ่าคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเอ้ยเอ้าท้ายคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย